เขาเรียกว่าบำรุงรักษานะคะให้สนาม
อันดับแรกจะ ต้องขอโทษก่อน
ออกมาสวยนะคะ
ขอขอโทษ
และพี่น้องประชาชนก็ได้ดูแมตช์สวยๆอย่างนี้นะคะ
แล้วก็นักเตะแล้วก็สตาฟก็เต็มที่แล้ว แล้วก็อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอย ยังยังมีแมตช์อีกหลายแมตช์แล้วก็เราขอโอกาสแก้ตัวครับโอเค
ผิดพลาดตรงไหนอาจารย์
พีโร
คุณรังสีสินทุนาวาค่ะ
เกม เกมวันนี้จริง
มนต์สิทธิ์เข็มเจาะ
ตราดคอนกรีต
ๆเราเราชนะนะชนะกอง
บริการชูชีพเลี้ยงถนอมครับ
ห้างหุ้นส่วนจำกัดเพชรเมืองตราด
เชียร์ กองเชียร์ยอดรายได้สูงสุดก็ก็เยี่ยม
ห้างสวัสดิการเทพพิไล
สมพงษ์การโยธา
แต่ นักบอลเราเราสู้ไม่ได้
ผู้ชมการโยธา
ประสงค์ชัยราช
ยอมยอมรับว่าสู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้เพราะว่าเราเตรียมทีมมาไม่
ตราด เอสวีก่อสร้าง
คุณธนากรพิมล
ก็ การการปรับตัว
ตราดอินเทอร์เน็ตครับ
คุณกุลศักดิ์อยู่สุข
ตัวเล่น
บริษัทตราดทำไม้จำกัด
เขาเอาตัวเล่นระดับระดับสูงมาเยอะ
พลโทปรีชาวรรณรัตน์
ของ
โรงพยาบาลกรุงเทพตราดฮะ
ของเราก็ก็สู้ได้อะแต่ว่า
กองประจักษ์คลองห้าสาขาโลตัสตราด
นักเตะ
เอสเอ็มเอ็มที
ไม่สมบูรณ์
วีด้วย
นะหลายคน
นะคะการกีฬาแห่งประเทศไทย
มีอาการบาดเจ็บเรื้อรังอยู่ ก็
สมาคม ฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็
ยามาฮ่าค่ะ
ก็วันนี้วันนี้วันนี้ก็ไม่
ความ
นิโก้สปอร์ต
ไม่สามารถ
ความพ่าย
ครับ
เอาแต้มได้
แพ้ความพ่ายแพ้ครั้งนี้มันจะมีผลต่อทีมยังไงบ้าง
เก้าสิบหกสปอร์ตเรดิโอ ทางเยียบเรือกระปังหาโรงเบียร์ตะวันออกแล้วก็เตียเมืองไทยค่ะ
ก็มีผล มีผลกับกับทีมเหมือนกันแต่ว่า
ขอบคุณนะครับพี่น้องอปพร
แมตช์ที่เหลือเนี่ยมันมันยังอยู่เยอะยังอยู่เยอะ
เจ้าที่กู้ภัยเจ้าที่นาวิกโยธินทุกท่านเลยทหารเรือทุกท่าน
เราเก็บแต้มได้ ก็ก็ยังก็กุมอยู่ตอนเนี้ย
นะครับ แล้วก็รวมไปถึงนะครับเจ้าที่
ถึง
หน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ไม่ได้แต้มไม่ได้แต้มวันนี้แต่เราก็ยังยังอยู่ในที่สามอยู่
ตำรวจจังหวัดตราดนะครับ นะครับสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดด้วย
ไม่ถอย
ค่ะ
และน้องๆโรงเรียนกีฬาทุกท่านเลยวิทยาเทคนิคตราดด้วยครับ
ถ้าเราเราสู้จนถึงที่สุด ครับ
คิดว่าเรายังจะอยู่ในเกณฑ์
สื่อมวลชนทุกแขนงเลย
ขอบคุณน้องๆจากโรงเรียน
การที่จะเป็นหัวตารางหรือว่า
อ่าเราเรายังอยู่เรายังอยู่
สตรีประเสริฐศิลป์นะคะขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายและขอบคุณในส่วนของคณะกรรมการบริหารสโมสรตราดเอฟซีทุกคนด้วยและที่สำคัญต้องขอบคุณชาวตราดทุกคนค่ะ
ก็ ไม่ยอม ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เราเราพลาดได้บ้าง เด็กจะได้จะได้รู้ว่าเออมี มีทีมที่ดีกว่าเรา จะได้ ไปปรับปรุงตัวเอง ครับ
นัดหน้ายังไงฮะอาจารย์
ก็เด็กก็คงรู้ว่า
ครับ
สภาพแบบเนี้ย
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับสำหรับท่านที่จะแสดงความดีใจ
ไม่ได้เด็กก็ต้องต้องดีขึ้น เพราะว่า
นะครับกับนักกีฬาและให้กำลังใจนักกีฬานะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
การการเล่นหลายๆแมตช์เนี่ยมันเสมอหลายแมตช์ เสมอหลายแมตช์เนี่ย
เดี๋ยวผู้จัดการ
ให้เด็กเด็กรู้ละว่า
ทีมตราดเอฟซีจะบอกผมอีกทีครับ
เราอยู่กับที่ไม่ได้ทีมมันต่างๆเขาปรับปรุงแล้วก็ แมตช์ล่าสุดแมตช์นี้ก็ แพ้แพ้เพราะฉะนั้นเด็กก็ต้องต้องรู้ตัวเอง
ต้องย้ำเลยฮะโรงเรียนกีฬาจังหวัดตราดที่ทำสนามสวยๆ
ว่าอย่างนี้ไม่ได้ละ
คือถ้ามองในแง่ของการที่จะเดินเดินหน้าต่อไปเนี่ยอาจารย์คิดว่า
ให้นักกีฬาได้เล่นกัน แล้ววันนี้นักกีฬาทั้งคู่ก็เล่นแฟร์เพลย์ให้เยาวชนของเราได้ชมกันนะฮะ
เราต้องปรับอะไรเยอะไหม
ก็ก็
และสนามนะคะเบื้องหลังของสนามสวยๆนี้
ยังยังไปได้อยู่ยังไปได้อยู่ ครับ